สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียน วรรณคดี สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 กันนะครับ วรรณคดี ที่ สื่อให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณี นะครับของ ชาวไทย ที่ ถือว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของไทยนะครับมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือ วรรณคดีเรื่อง ขุนช้างขุนแผนนั่นเองนะครับ ขุนช้างขุนแผนเป็นลักษณะ การแต่งแบบ เสภานะครับเขาเรียกว่า เสภาขุนช้างขุนแผนนะครับ ซึ่งมี รสของวรรณคดีครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งเสารจนี นารีปราโมท พิโรธวาทัง ตลปังคพิสัย ครบเลยนะครับ บทโศก บทรักบทโกรธ บทเศร้า มีพร้อมนะครับในวรรณคดีเรื่องนี้ ซึ่ง เราจะเรียนเนี่ยนะครับ เป็นตอน ที่ 6 นะครับ ตอน ขุนช้างถวายฎีกาครับ ขุนช้างถวายฎีกา เป็นอย่างไรนะครับทำไมต้องถวายฎีกา เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ เรามารู้จักตัวละคร ก่อนนะครับ ตัวละครนะครับก็จะมีตัวละครสำคัญสำคัญนะครับ อยู่ 3 ตัวละครนะครับ ซึ่งในสมัยเด็กนะครับเป็นเพื่อนร่วม เล่นด้วยกันนะครับ 3 คนครับก็จะมีขุนช้าง นะครับขุนแผนและ นางพิมพิลาไลยนะครับ นี่คือในสมัยเด็กนะครับก็ เล่นเป็นสามีภรรยา เล่นขายของกันนะครับ พอโตขึ้นครับ ลักษณะของขุนช้างนะครับก็จะ ศีรษะล้านนะครับ ศีรษะล้าน แต่ขุนช้างเนี่ยศีรษะก็จะ ล้านๆผมน้อยๆนะครับตั้งแต่สมัยยังเด็กนะครับ และอีก ตัวเอกครับก็คือขุนแผนนั่นเองครับ ขุนแผน รูปร่างหน้าตาดีนะครับองอาจ นะครับมีคาถาอาคม เจ้าคารม ครับ โตเป็นหนุ่มสาวกันนะครับ ก็จะมีขุนช้างขุนแผนและก็นาง พิมพิลาไลยนี่นะครับ ซึ่งภายหลังนั้นนางพิมพ์ก็ได้เปลี่ยนชื่อ จาก พิมพิลาไลยเป็นนางวันทองนะครับ เนื่องจากว่า นางพิมพ์เนี่ยนะครับ ป่วย เป็นไข้ล้มป่วยรักษายังไงก็ไม่หายนะครับ หัวตาจูก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ว่า นางวันทอง ก็เลยหายจาก อาการเจ็บป่วยนั้นครับ ขุนช้างขุนแผน ตอน ขุนช้างถวายฎีกาครับ ขุนช้างขุนแผนนั้นมีทั้งหมด8ตอนนะครับ มี8ตอนดังนี้นะครับ ตอนแรกเรียกว่าตอนพลายแก้วเป็นชู้กับนางพิมพ์ ตอนที่2ตอนขุนช้าง ขอนางพิมพ์ ตอนที่3ตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้าง ตอนที่4ตอนขุนแผนพานางวันทองหนี ตอนที่5ตอนกำเนิดพลายงาม ตอนที่6ครับ ตอนขุนช้างถวายฎีกา ตอนที่7ตอนฆ่านางวันทอง และตอนที่8ครับ ตอนพระวัยถูกเสน่ห์นะครับ มีตั้งแต่สมัย พ่อแม่ จนกระทั่งถึงรุ่นลูกนะครับ ก็คือ รุ่นพระวัยนะครับ พระวัยนี่ก็คือพลายงามนั่นเองนะครับ เป็นลูกของนาง วันทองนะครับ ซึ่งเกิดกับ ขุนแผนนะครับ ตอนที่ นักเรียนชั้นม.6 นะครับ เราจะเรียนก็คือ ตอนขุนช้างถวายฎีกาครับ ตอนขุนช้างถวายฎีกานี้นะครับ ไม่ปรากฏนามผู้แต่งนะครับ ไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่ง นะครับ ลักษณะคำประพันธ์ก็แต่งด้วยกลอนสุภาพ ที่มาของเรื่อง สันนิษฐานว่าแต่งในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ กล่าวถึงเหตุการณ์สมัยกรุงศรีอยุธยา จุดมุ่งหมาย ของการแต่งครับ ข้อที่1ครับ เพื่อใช้ขับเสภาในเทศกาลหรือวาระสำคัญ จุดมุ่งหมายที่2ครับเพื่อชำระสำนวนต่างๆที่หายไปให้มีความสมบูรณ์ คำว่าชำระนี้นะครับ ก็ มีความหมายว่า รวบรวมขึ้นมาใหม่นะครับรวบรวมขึ้นมาใหม่เขียนขึ้นมาใหม่ให้มันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ใช้ว่าชำระ ตัวละครนะครับ ในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะครับ ครูจะขอกล่าวถึงตัวละครนะครับ ถึง3ครอบครัวนะครับ ที่ มีบทบาทสำคัญครับ ครอบครัวแรกครับ เป็นครอบครัวที่ มีพ่อ เป็นทหารที่มีความเชี่ยวชาญในการรบ เก่งมากนะครับ มีวิชาอาคม ซึ่ง ก็คือขุนไกรพลพ่ายนะครับ ขุนไกรพลพ่าย มีภรรยาชื่อว่า นางทองประศรี ขุนไกรพลพ่ายนี้เป็นทหาร เอกเลยนะครับของพระพันวษา อยู่กินกับนางทองประศรีมี ลูกชายนะครับให้กำเนิดลูกชายหนึ่งคนชื่อ ขุนแผนนะครับขุนแผนหรือ พลายแก้ว อีกครอบครัวหนึ่งครับ เป็นครอบครัวนะครับที่รับราชการทหารเหมือนกันครับ ขุนศรีวิชัย และก็ มีภรรยาชื่อว่านางเทพทองนะครับ ให้กำเนิด ลูกชายเช่นกันนะครับ ลูกชายมีชื่อว่าขุนช้างนะครับ เป็นครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย ร่ำรวยมากเลยนะครับ ขุนศรีวิชัยนี้นะครับ เสียชีวิต นะครับเสียชีวิตเนื่องจากมีโจรขึ้นบ้านนะครับ โจรขึ้นบ้านแล้วก็ขุนศรีวิชัยก็ต่อสู้กับโจรโจรก็ ฆ่าขุนศรีวิชัยตายนะครับก็เหลือนาง เทพทอง และ ขุนช้างนะครับ ส่วน ขอย้อนกลับไปครอบครัวของขุนไกรพลพ่ายนะครับขุนไกรพลพ่าย ก็เป็นทหารเอกของ พระพันวษานะครับ แต่ ก็ต้องถูก ประหารชีวิตไปเช่นกันครับ เนื่องจากว่า ขุนไกรพลพ่ายนี้นะครับพระพันวษา ให้ไป ล่าฝูงควายไปต้อนฝูงควายฝ่ายป่านะครับมาไว้ให้กับพระพันวษา พระพันวษาไป ล่าสัตว์นะครับ ไปต้อนฝูงควายมาไว้นะครับ แต่ฝูงควายนั้น มันแตกตื่นนะครับมันแตกตื่นต้อนยังไงก็ไม่ไหวนะครับ ขุนไกรพลพ่ายโมโหนะครับ ก็เลย ฆ่าควาย ฝูงควายนั้น ตายหมดเลยนะครับ พระพันวษาก็กริ้วมากนะครับ ที่จะไปล่าควายป่านะครับขุนไกรพลพ่ายกับฆ่าควายป่าตายหมดเลย พระพันวษาก็เลยสั่ง ประหารชีวิตนะครับ ทำให้นางทองประศรี กับ พลายแก้ว นะครับหรือขุนแผน ต้องเดินทางหนีไปที่เมืองกาญจนบุรีนะครับ ครอบครัวที่3ก็คือ ครอบครัวของพันสอนโยธานะครับ กับนางศรีประจัน ครอบครัวนี้ ให้กำเนิดลูกสาวขึ้นมา1คนนะครับก็คือนางพิมพิลาไลย หรือในภายหลังก็คือนางวันทองนะครับ ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่พ่อมีอาชีพเป็นพ่อค้าครับ พันสอนโยธานะครับเป็นพ่อค้าก็ออก ค้าขายไปเรื่อยๆครับ ไป เมืองนั้นเมืองนี้ค้าขาย ไป กว่าจะได้กลับบ้านนะครับ ก็เป็นปีนะครับค้าขายไปเรื่อยๆ และพอกลับมาบ้านนะครับ ก็ติดไข้ป่านะครับ พันสอนโยธา ก็เลย เสียชีวิตลงนะครับ สรุปว่าครอบครัวทั้ง3นี้นะครับ เป็นครอบครัวที่ ไม่มีบิดาไม่มีพ่อทั้ง3ครอบครัวนะครับ ไม่มีหัวหน้าครอบครัวที่เป็นผู้ชายนะครับ ก็มีเพียง มารดาที่เลี้ยงดู บุตรนะครับ ในตั้งแต่ เยาว์วัยนะครับจนกระทั่งเติบโตครับ รู้จักตัวละครนะครับ ตามครอบครัวไปแล้วนะครับ มา รู้จักลักษณะคำประพันธ์นะครับ เสภาขุนช้างขุนแผนนะครับเป็นบทกลอนที่ใช้ขับเป็นทำนองโดยใช้กรับนะครับ เป็นเครื่องประกอบจังหวะ กรับก็คือ ไม้เนื้อแข็งนะครับ สองท่อนนะครับ เราเอามาทำเป็นทรงกลมบ้างนะครับทรงเหลี่ยมบ้างนะครับ แล้วก็เคาะ นะครับ เป็นการให้จังหวะนะครับ ลักษณะบังคับนะครับ มีดังนี้นะครับ ลักษณะบังคับของคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภานะครับ ลักษณะบังคับก็เหมือนกับกลอนสุภาพทั่วๆไปนะครับ คือบางวรรคก็อาจจะมี 6 คำบ้างนะครับ เรียกว่ากลอน 6 บางวรรคก็มี 7 บ้างนะครับ มี 8 บ้าง นะครับ ก็เหมือนกับกลอน8เนี่ยนะครับ หรือกลอนสุภาพ กลอนบทหนึ่งมี4วรรค 2วรรคนับเป็น1คำกลอน เรียกว่าบาท บาทที่1เรียกว่าบาทเอก บาทหนึ่งนะครับก็คือ2วรรคนะครับวรรคที่1กับวรรคที่2นะครับเป็น1บาทนะครับเรียกว่าบาทเอก ส่วนบาทที่2เรียกว่าบาทโทนะครับ ก็คือวรรคที่3กับวรรคที่4เรียกว่าบาทโทนะครับ นี่คือลักษณะของ ลักษณะบังคับนะครับของคำประพันธ์ประเภทกลอนเสภานะครับ ลักษณะคำประพันธ์ของกลอนเสภา ก็วรรคหนึ่งก็ มี นะครับเหมือนกับแผนผังนี้นะครับ มี8คำวรรคแรกนะครับสุดท้ายไปสัมผัสกับคำที่3นะครับของ วรรคที่2คำสุดท้ายวรรคที่2ส่งไปสัมผัส คำสุดท้ายวรรคที่3คำสุดท้ายวรรคที่3ส่งไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่4และคำสุดท้ายของวรรคที่4ส่งไปสัมผัสคำสุดท้ายของวรรคที่2ใน บทต่อไปนะครับ เหมือนกันเลยครับกับกลอนสุภาพทั่วๆไปนะครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องนะครับ เนื้อเรื่องโดยย่อนะครับ ก็กล่าวถึงพรายงามนะครับ พรายงาม ซึ่งเคยชนะความ นะครับโดยพระพันวษาว่าความให้นะครับชนะความขุนช้าง และ มาลักพา นางวันทอง ไปจากเรือนของขุนช้าง ขุนช้าง โกรธมากนะครับ ก็เลย ไปถวายฎีกา ถวายฎีกาก็คือถวายหนังสือเพื่อที่จะฟ้องร้อง ให้พระพันวษานะครับว่าความให้ พระพันวษากำลังเดินทาง ทางน้ำมานะครับ ขุนช้างก็กระโดดลงไปในน้ำ ไปขวางเรือของพระพันวษาและเพื่อที่จะถวายฎีกานะครับ แล้วพระพันวษาก็ ตัดสินนะครับว่าความให้ พอไปตัดสินว่าความ ครับ เห็นว่านางวันทองนี้นะครับ ไม่ยอมที่จะเลือกใครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขุนแผน ที่นางก็ เป็น เมียของขุนแผนตั้งแต่ต้นนะครับ มีความรักให้แก่กัน นางก็ไม่เลือก จะเลือกลูกของนางจะไปอยู่กับลูกของนางที่เติบโตเติบใหญ่แล้วนะครับ นางก็ ไม่เลือก จะเลือกขุนช้างครับ นางก็เลือกไม่ได้ ซึ่งขุนช้างเนี่ยก็ให้ความรักนะครับ ให้การเป็นอยู่ที่ดีให้กับนาง ทั้งสามนะครับไม่ว่าจะเป็นขุนแผนขุนช้าง พลายงาม ไม่รู้นางจะเลือกไปอยู่กับใครนะครับ พระพันวษา ก็เลยกริ้วนะครับ ที่นางไม่ยอมเลือกใคร ก็เลยรับสั่งให้ประหารชีวิตนางวันทองนะครับ นั่นคือเรื่องย่อนะครับเรื่องย่อ คุณค่าที่ได้จากเรื่องนี้นะครับจาก ขุนช้างขุนแผนนะครับตอน ขุนช้างถวายฎีกา คุณค่าด้านวรรณศิลป์นะครับวรรณศิลป์วรรณนะครับก็คือเรื่องของถ้อยคำนะครับ ศิลป์ ก็คือศิลปะนะครับการใช้ถ้อยคำการใช้ภาษานะครับอย่าง มีความงดงามนะครับ คุณค่าด้านนี้ ให้เราได้คุณค่าอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง ให้ความรู้เกี่ยวกับเสภา เสภา เป็นการขับนะครับเอาเรื่องขุนช้างขุนแผนมาขับร้องโดยใช้กรับในการ ประกอบจังหวะนะครับ ให้เกิดความสนุกสนานความบันเทิง เป็นการเล่านิทาน ให้เป็นทำนองเป็นจังหวะนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เราได้รู้ถึง การขับเสภาทำอย่างไรบ้างนะครับ ข้อที่2ให้ศิลปการประพันธ์ใช้โวหารภาพพจน์ ใช้โวหารภาพพจน์บรรยายโวหาร สาธกโวหาร อุปมาโวหารเหล่านี้นะครับ มาบรรยาย และนอกจากนั้น ยังให้ เราได้ รับรสของวรรณคดีนะครับไม่ว่าจะเป็น สวรจนี นารีปราโมท วิโรธวาทังสลปังควิสัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ชมความงามนะครับ การเกี่ยวพาราสี นะครับ การ ชื่นชม ความงามนะครับ การโกรธ พิโรธนะครับ และก็อารมณ์เศร้าโศกนะครับ ได้รับทั้ง4รสเลยนะครับ ต่อไปครับ คุณค่าด้านสังคม สะท้อนให้ ค่านิยมให้เห็นค่านิยมนะครับด้านสังคม ก็คือ หนึ่ง ให้เห็นว่า ค่านิยมไทยนี้นะครับ สตรีควรรักเดียวใจเดียว ควรมีความรัก เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ รักสามีเพียงคนเดียวเท่านั้น 2. ลูกนะครับ ลูกมีความสำคัญกับบิดามารดา อย่าง พระวัยหรือพายงามเนี่ยครับ มีความสำคัญกับบิดามารดาพระวัยก็อยากจะให้ แม่นะครับแม่วันทองไปอยู่กับขุนแผน นะครับอยากจะให้ไปอยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน นะครับพ่อแม่ก็รักลูกนะครับ 3ครับ สื่อให้เห็นว่า ข้าราชการนะครับข้าราชการ ต้องมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะครับ เพราะข้าราชการ ก็คือ ผู้ที่เป็นข้ารองบาทของพระมหากษัตริย์นะครับ เป็นไงบ้างครับ ขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานะครับ นี่เพียงแค่ เรื่องย่อๆนะครับเรื่องย่อและก็คุณค่าที่เราได้ ซึ่งครูนำมาสรุป ให้ พวกเราได้ รู้กันนะครับได้ ทำความรู้จักกับ สาระสำคัญของเรื่อง คุณค่าที่ได้จากเรื่องนะครับ ส่วนเนื้อหานะครับ ที่เป็นเนื้อหา หลักๆนะครับเราก็ ต้องได้ศึกษาในรายละเอียดนะครับและก็ ไปดูว่าการแต่งคำประพันธ์นะครับ ด้วยกลอนสุภาพนะครับกลอนเสภานั้น เวลา อ่านนะครับเวลาขับ เสภา มีวิธีการขับ อย่างไรนะครับ นี้ เราก็เอาไว้ติดตามในตอนต่อไปนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เสภาขุนช้างขุนแผน ตอน ขุนช้างถวายฎีกา แล้วพบกันใหม่ ใน คราวหน้าครับ สำหรับ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ